ASEAN Update คืนนี้คุณสรัญธรแก้วเวียงชัย พาไปมองการจัดการปัญหาแรงงานในอุตสาหกรรมอาหารทะเลนะครับ ที่ภาคเอกชนมีการร่วมกันวางข้อกำหนดเรื่องของแรงงาน ซึ่งส่วนใหญ่นั้นก็เป็นแรงงานข้ามชาติในสมาชิกอาเซียนในไทยนะครับ เพื่อที่จะปรับภาพลักษณ์ด้านสิทธิมนุษยชน แล้วก็การทำประมงในสายตาของเวทีโลก คุณสรัญธรเชิญครับ
คุณเจสารคะ นอกจากผลไม้และอัญมณีที่เป็นสินค้าสำคัญของจังหวัดพรมแดนที่ติดกันกับกัมพูชาของไทยอย่างจันทบุรี การเป็นจังหวัดชายฝั่งตะวันออกก็ทำให้อุตสาหกรรมอาหารทะเลเป็นอีกสินค้าที่สำคัญนะคะ ซึ่งนั่นก็หมายความถึงแรงดึงดูดแรงงานข้ามชาติอาเซียน โดยเฉพาะจากกัมพูชาที่อยู่ใกล้ที่สุด จนสนใจเดินทางมาทำงานในอุตสาหกรรมนี้ไม่น้อยเลยค่ะ แม้ว่าส่วนแบ่งผลิตภัณฑ์มวลรวมในจังหวัดจะไม่มาก แต่ชายฝั่งทะเลตะวันออกและแม่น้ำหลายสาย ก็ทำให้กิจการประมง ทั้งน้ำจืดน้ำเค็ม การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและการแปรรูปอาหารทะเล เป็นอีกแหล่งรายได้สำคัญของจันทบุรี โดยเฉพาะอุตสาหกรรมแปรรูปกุ้ง อุตสาหกรรมต่างๆ หมายความถึงความต้องการแรงงาน ซึ่งถือเป็นโอกาสของแรงงานข้ามชาติ โดยเฉพาะแรงงานข้ามชาติจากประเทศอาเซียนแผ่นดินใหญ่ แต่อีกด้านหนึ่งก็ทำให้ไทยเสี่ยงเรื่องแรงงานผิดกฎหมาย และกลายเป็นที่จับตาด้านสิทธิมนุษยชนเช่นกัน แต่ถึงจะต้องการแรงงานมาก จันทบุรีเองก็มีความร่วมมือของผู้ประกอบการแปรรูปอาหารทะเลในจันทบุรี ถึงมาตรการจัดการปัญหาแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมาย ที่ภาครัฐมองว่าควรนำมาเป็นแบบอย่าง
ว่าเอกชนเขาเห็นความสำคัญของของอาการใช้แรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งคนที่มีพาสปอร์ตเนี่ย เป็นเป็นคนที่มีเอกสารถูกต้องมากที่สุดในการที่จะเข้ามาทำทำงานในประเทศไทย ส่วนในเรือประมงจริงๆมีแค่บัตรสีชมพูนะครับหรือว่าใบอนุญาต ตรงนี้ก็สามารถที่จะทำการประมงได้นะครับ
อีกด้านหนึ่งผู้ประกอบการเอกชนก็ต้องเดินหน้าจัดการปัญหานี้อย่างจริงจัง ทั้งเรื่องแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายและค่าแรงที่ไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด เป็นมุมมองที่ผู้นำกลุ่มผู้ประกอบการแปรรูปอาหารทะเลย้ำความสำคัญ และวางแนวทางปฏิบัติเพื่อปรับภาพลักษณ์แก้ปัญหาประมงผิดกฎหมายและค้ามนุษย์ของไทยในสายตานานาชาติร่วมกันกับภาครัฐค่ะ
สี่ปีที่แล้วเนี่ยมันมีลงถึงสามร้อยกว่าลงเราก็ตั้งกฎเกณฑ์กับทางสมาชิกเราทั้งหมดนะครับว่า ห้ามซื้อแบบลงซีซัวกันนะนะต้องเฉพาะลงในกลุ่มในเครือที่ที่มีการดูแลกันอยู่ก็ลงมาเหลือร้อยกว่าลง จากร้อยกว่าลงปุ๊บถัดมาเมื่อสองปีแล้วค้ามนุษย์ยิ่งหนักเข้าไปอีกตอนนี้ข่าวข่าวถือว่าเราทำดีแล้วมันก็ดีไม่เบ็ดเสร็จ เราก็ตัดสินใจเนี่ยนะบอกหยุดเถอะไอ้ลงพวกนี้เมื่อปีแล้วเราตัดสินใจเปลี่ยนก็คือว่าเมื่อตอนกลางปีนะครับว่า ให้ลงไหนก็ตามที่จะใช้กับโรงงานไหนเนี่ยโรงงานนั้นต้องเป็นพี่เลี้ยงเลย ไปดูแลค่าแรงทั้งหมดเลยไปดูแลคนงานทั้งหมดเลย
<laughs> สำหรับรูปแบบการจัดการปัญหาแรงงานข้ามชาติในอุตสาหกรรมอาหารทะเลที่ผู้ประกอบการเอกชนวางข้อตกลงร่วมกันลักษณะนี้นายกสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทยก็บอกค่ะว่าเดินหน้าร่วมกันมาได้ประมาณหกปีแล้วขณะที่อุตสาหกรรมอื่นๆนอกจากอาหารทะเลอย่างอุตสาหกรรมปลาทูน่าและอุตสาหกรรมแปรรูปเนื้อไก่ที่มีแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานจำนวนมากไม่ต่างกันก็เป็นอุตสาหกรรมที่คุณพจน์บอกค่ะว่าสนใจจะหยิบรูปแบบการจัดการปัญหาเรื่องนี้ของอุตสาหกรรมอาหารทะเลไปปรับใช้เช่นกันค่ะ จากที่ดิฉันมีโอกาสได้ไปพูดคุยกับนายกสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทยเมื่อช่วงเช้าวันนี้ก็ได้พูดคุยกันถึงการวางข้อตกลงใช้รูปแบบการจัดการปัญหาแรงงานข้ามชาติลักษณะนี้ด้วยค่ะว่านอกจากจะต้องทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอเพื่อให้ปัญหาค่อยๆหมดไปการสร้างความเข้าใจกับผู้ประกอบการโดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นใช้ข้อตกลงถึงแม้ว่าจะไม่ง่ายนักแต่ก็สำคัญและมองข้ามไม่ได้ค่ะเพราะว่าคู่ค้าที่ไทยส่งออกอาหารทะเลแปรรูปส่วนใหญ่เป็นประเทศตะวันตกและแถบยุโรปที่ให้ความสำคัญและจริงจังกับเรื่องนี้มากค่ะคุณเชื้อสาร
ขอบคุณครับคุณสรัญธรคุณผู้ชมสามารถติดตาม ASEAN Update ได้เป็นประจำทุกคืนวันจันทร์ในข่าวดึกไทย พี บี เอส นะครับ